บันไดงูปลอด
ภัยไว้ก่อน เย้
10 เกมบันไดงูจะสอนให้เรารู้จักการเล่นอย่างปลอดภัย เล่นอย่างปลอดภัยมีอันไหนบ้าง หนึ่ง ต้องเล่นสไลเดอร์อย่างระวัง ต้องหนีเวลาเจอแมงมุม ต้องหนีเวลาเจอผึ้ง เล่นแอบเล่นกันไกล ต้องถอยหลังไปหนึ่งช่อง มีอะไรอีก เล่นไม้กระดกนะคะ ข้ามไปช่องถัดไป แล้วก็
เล่นมีด
เล่นมีดเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า
เล่นชิงช้าไม่ระวัง เย้ หก หนึ่ง
หยุด